กลโกงที่เหล่ามิจฉาชีพนำมาใช้ในปัจจุบันคือการหลอกลงทุน ทั้งการหลอกให้ลงทุนในหุ้น กองทุนรวม สกุลเงิน สินทรัพย์ดิจิตอล ทองคำ ตลอดจนสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆ โดยรูปแบบการหลอกลวงพบได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นเพจปลอม SMS ปลอม เว็บไซต์ปลอม หรือทางโทรศัพท์ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเหตุการณ์การต้มตุ๋นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งมีมูลค่าถึง 6,000 ล้านดอลลาร์ แถมยังไม่มีใครถูกลงโทษเลยแม้แต่คนเดียว คลิปนี้ครับจะพาไปรับชม หนึ่งในเหตุการณ์ต้มตุ๋น Wall Street ครั้งใหญ่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ ถ้ามีการเอ่ยชื่อหรือสถานที่ที่ผิดพลาดไป ทางกระผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในอินโดนีเซียปี 1993 ลึกเข้าไปในป่าเขตบูชานบนเกาะบอร์เนียว นักธรณีวิทยาชาวฟิลิปปินส์ไมเคิล เดอ กุซมัน ประกาศเรื่องที่โลกต้องสะเทือน เขาอ้างว่าพบแหล่งแร่ทองคำขนาดใหญ่ใจกลางป่าบนเกาะบอร์เนียว เดอ กุซมันร่วมมือกับนักธรณีวิทยาชาวดัตช์อย่างจอห์น เฟลเดอฮอฟและเดวิด วอลส์ CEO บริษัททำเหมืองจากแคนาดาที่กำลังตกอยู่ในสภาพร่อแร่เต็มที ซึ่งบริษัทเขามีชื่อว่า Bre-X Mineral เดอ กุซมันบอกกับ CEO เดวิด วอลว่าเขาต้องรีบขุดเหมือง แต่การจะขุดเหมืองได้นั้นจำเป็นต้องใช้เงินก้อนโตในการขุด บริษัท Bre-X Mineral ต้องจ่ายเงินไป 80,000 ดอลลาร์เพื่อซื้อสิทธิ์ในการทำประโยชน์ในการทำเหมืองจากรัฐบาลอินโดนีเซีย ซึ่งหลังจากที่คุยเรื่องการขุดกับเดวิสแล้ว เดอ กุซมันรีบมุ่งหน้าเข้าป่าบูชานบนเกาะบอร์เนียวเพื่อขุดตัวอย่างดินทันที ซึ่งผลปรากฏว่าผลตัวอย่างดินที่เขาให้หุ้นส่วนดูนั้นน่าเหลือเชื่อมากๆ เพราะเดอ กุซมันกำลังนั่งทับแหล่งทองคำขนาดมหึมาที่มีขนาดทองมากถึง 70 ล้านออนซ์ ซึ่ง 1 ออนซ์จะมีน้ำหนักเท่ากับประมาณ 28 กรัม เดอ กุซมันได้บอกกับหุ้นส่วนว่าได้รายงานผลตรวจกลับมาแล้วที่ตรงนี้มันขุมทองชัดๆ ซึ่งจากรายงานได้บอกกับเดอ กุซมันว่าที่ตรงนี้เจอทอง 3.07 ออนซ์ต่อหิน 1 ตัน ซึ่งมันสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลกมากทั้งในอดีตและปัจจุบัน ตลอดเวลาในช่วง 2 ปีให้หลังเดอ กุซมันก็ตั้งหน้าตั้งตาขุดตัวอย่างดินอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผลตรวจสอบก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และรายงานแต่ละฉบับล้วนแสดงผลการตรวจสอบที่น่าพอใจเป็นอย่างมาก จู่ๆผลการตรวจสอบตัวอย่างหนึ่งเพื่อหาแร่ทองคำที่ปะปนอยู่ในดิน มันก็พุ่งสูงขึ้นจาก 70 ล้านออนซ์ไปราวๆ 200 ล้านออนซ์เลยทีเดียวครับ ถ้าหากมันเป็นไปตามผลการตรวจสอบของเดอ กุซมันจริงๆ มันจะกลายเป็นขุมทองใต้พื้นดินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกทันทีณขณะนั้น โดยมันจะมีมูลค่านับพันล้านดอลลาร์ เพื่อระดมทุนมาใช้ในการเริ่มต้นขุดเหมือง เดอ กุซมันและหุ้นส่วนของเขา เริ่มกระจายข่าวให้นักลงทุนที่รอโอกาสอยู่ได้รับข่าวว่าถ้าซื้อหุ้นบริษัท Bre-X Mineral จะได้ผลกำไรงามๆแน่นอน จนกระทั่ง Wall Street ทราบข่าวนี้เข้า ราคาหุ้นของบริษัท Bre-X Mineral พุ่งสูงจากต่ำเรี่ยดินไปเป็น 286 ดอลลาร์ต่อหุ้น ณ เวลาขณะนั้น มันเป็นการพุ่งทะยานที่บ้าและน่าทึ่งเอามากๆ แค่ปริมาณทองคำอย่างเดียวก็สามารถดันราคาหุ้นให้ทะลุเพดานแล้ว จากข่าวที่เริ่มแพร่สะพัดออกไป เป็นเหมือนการล่อแมลงให้เข้ามาติดกับได้เป็นจำนวนมาก ทุกคนหันมาให้ความสนใจกันหมด ทั้งนักลงทุน นักเก็งกำไร หรือนายหน้า พวกเขาแตกตื่นกับขุมทองที่ว่านี้ ในปี 1996 เมื่อหุ้นบริษัท Bre-X Mineral พุ่งสูงขึ้นอย่างเป็นประวัติการณ์ เดอะกุสมันและหุ้นส่วนอีก2คนได้ตัดสินใจเบิกเงินเฉลี่ยคนละ 100 ล้านดอลลาร์ ซึ่งพวกเขาใช้เงินอย่างมีความสุข นอกจากเรื่องจำนวนเงินที่มากเหนือความคาดหมายแล้ว เบื้องหลังไม่มีใครรู้ว่าเดอะกุสมันได้ปิดบังความจริงเอาไว้อย่างหนึ่ง นั่นก็คือรายงานการขุดเหมืองทั้งหมดนั้นเป็นของปลอม ซึ่งนั้นหมายความว่าไม่มีทองอยู่จริง นี่คือความลับที่ถูกปิดด้วยวิธีการที่แยบยลยากที่ใครจะสังเกตเห็นนักขนาดนั้น ปี 1996 คือช่วงเวลาแห่งความรุ่งโรจน์ของไมเคิล เดอะกุสมันที่เพิ่งกลายเป็นเศรษฐี 100 ล้านหมาดๆจากการค้นพบของเขาบนเกาะบอร์เนียว ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมันอาจจะกลายเป็นแหล่งทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตอนนี้บริษัทหุ้นส่วนของเขาสัญชาติแคนาดาที่ชื่อว่า Bre-X Mineral กลายเป็นหุ้นส่วนที่ร้อนแรงที่สุดในตลาดหุ้น NASDAQ ไปโดยปริยาย ซึ่งนักลงทุนต่างเทเงินให้กับบริษัทโดยหวังที่จะรวยทางลัด แต่มีความจริงหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้ นั่นคือมันเป็นเรื่องตบตาล้วนๆ ทุกฝ่ายต่างจ้องมองที่เหมืองบอร์เนียวตาไม่กระพริบ แต่หารู้หรือไม่ว่าเดอะกุสมันกำลังปั้นน้ำเป็นตัว ความหายนะและจุดจบของไมเคิล เดอะกุสมันและเบรก ไมเคิล เดอะกุสมันสร้างแผนลวงโลกขึ้นตั้งแต่การเจาะตัวอย่างดินจากเหมืองครั้งแรกในปี 1993 ที่แม้แต่หุ้นส่วนของเขาเองก็ไม่เคยรู้ความลับนี้มาก่อน ซึ่งการจะทำแผนตบตาได้ผลนั้นเดอะกุสมันจะเจาะตัวอย่างดินที่เกาะบอร์เนียว ซึ่งลักษณะของมันเป็นหินและดินแข็งๆรูปทรงกระบอกแท่งใหญ่ๆ และเขาก็จัดการทุบมันให้แตก จากนั้นเขาก็เติมผงทองลงไป ก่อนที่จะส่งตัวอย่างดินไปตรวจ แต่สำหรับเดอะกุสมันแล้ว มันคือผงวิเศษที่ทำให้เขาร่ำรวยในเวลาต่อมา เมื่อใดก็ตามที่เติมผงทองลงไปในตัวอย่างดินจะเรียกว่าเจือแร่ และเขาคิดว่าถ้าโรยผงทองนิดๆหน่อยๆลงไปในตัวอย่างชั้นดิน แล้วนำมันไปตรวจที่ห้องแลบซึ่งผลตรวจสอบที่ออกมานั้นจะต้องสุดยอดแน่ๆ ความอัจฉริยะของเดอะกุสมันทำให้เขาคำนวณปริมาณทองได้เที่ยงตรงมากว่าควรจะเติมผงทองลงไปในตัวอย่างดินมากน้อยแค่ไหน เดอะกุสมันได้คำนวณอัตราการเติมผงทองไว้ที่1/3,000 กรัม ซึ่งมันเท่ากับเกลือไม่กี่เม็ด แล้วผงทองที่จะเอามาเติมเดอะกุสมันเอามาจากไหนกัน ซึ่งวิธีที่เดอะกุสมันใช้นั้นฉลาดมาก เขาใช้สิ่งของใกล้ตัวเท่าที่จะหาได้ นั่นคือทองจากแหวนแต่งงานนั่นเองครับ และระหว่างที่เขากำลังเตรียมตัวอย่างดินนั้น เขาก็ขูดทองจากแหวนแต่งงานของเขาให้กลายเป็นผง จนเมื่อใช้ทองจากแหวนแต่งงานไปจนหมด เขาจึงเปลี่ยนวิธีหันไปซื้อเศษทองเก่าๆจากชาวบ้านในแถบนั้นแทน ซึ่งเดอ กุซมันใช้เงินซื้อทองจากชาวบ้านร่อนแร่ไปถึง 60,000 ดอลลาร์เพียงเพื่อใช้ในการปลอมผงทองไปกับตัวอย่างดินนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าหลายร้อยเท่า เพราะในเวลาต่อมามันทำให้หุ้นของบริษัทเบรเอ็กมิเนอรัลพุ่งทะยานถึง 6,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ แต่แล้วความหายนะของเดอ กุซมันและหุ้นส่วนของเขากำลังคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ ดูเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้จับโป๊แตกได้เริ่มมาจากในปี 1997 ประธานาธิบดีฮาจิซูฮาโตและรัฐบาลทหารของเขาเข้ายึดสัมปทาน 40% ของเหมืองดังกล่าว จากนั้นรัฐบาลสั่งให้บริษัทเบรเอ็กมิเนอรัลร่วมงานกับบริษัททำเหมืองมากประสบการณ์ ซึ่งก็คือบริษัทฟรีพอร์ตแมกมอแรนจากนิวออร์ลีน และแล้วสิ่งที่เดอ กุซมันตระหนักหวาดกลัวมาตลอดก็มาถึง เมื่อรู้ว่าจะมีมือที่ 3 เข้ามา เรื่องตัวอย่างปลอมของเขาจะต้องถูกเปิดโปงออกมาแน่ๆ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเขาก็เริ่มเดือดร้อนอยู่ไม่เป็นสุข ความหายนะกำลังหายใจรดต้นคอของเดอ กุซมัน เมื่อฟรีพอร์ตแมกโมแรนเจาะตัวอย่างดินดูบ้าง กลับไม่พบทองแม้แต่นิดเดียว พวกเขาจึงเรียกเดอ กุซมันมาพบอย่างเร่งด่วน ซึ่งไมเคิลเดอ กุซมันเองก็รู้ว่างานเข้าแล้ว แต่อัจฉริยะจอมโฉดอย่างเขากำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ในใจ ซึ่งระหว่างที่เขากำลังนั่งเฮลิคอปเตอร์ผ่านป่าบอร์เนียวที่หนาทึบเพื่อไปประชุมด่วนกับฟรีพอร์ตแมกโมแรน เขาก็ได้กระโดดลงจากเฮลิคอปเตอร์ที่ระดับความสูง 600 ฟุต ลงสู่กลางผืนป่าบอร์เนียวอันมืดมิด และอีกใน 3 วันต่อมานั้น มีคนพบศพในป่าลึก แต่ระบุตัวตนว่าเป็นเดอ กุซมันไม่ได้ เนื่องจากสภาพศพที่โดนสัตว์ป่ากิน และเน่าเปื่อยจนไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ได้ จากความอัจฉริยะและแผนการของเดอ กุซมันที่สร้างกลอุบายหลอกผู้คนได้มาไกลขนาดนี้ จึงมีคนเชื่อว่าเขาคงไม่ยอมมีจุดจบด้วยการตายง่ายๆเช่นนี้ ซึ่งทำให้มีการสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นการจัดฉากการตาย รวมถึงมีการสันนิษฐานออกไปได้อีกหลายกรณี แต่สุดท้ายแล้วก็หาข้อสรุปไม่ได้ว่าเขาเสียชีวิตหรือยัง ไม่ว่าเขาจะเป็นหรือตายนั้น แต่มีสิ่งหนึ่งที่พังพินาศย่อยยับแน่นอนคือ บริษัทเบรกมิเนอรัลนั่นเองครับ ในวันที่ 4 พฤษภาคม ปี 1997 บริษัทเบรกมิเนอรัลออกแถลงการณ์กับสื่อเพื่อแจ้งข่าวร้ายกับนักลงทุนให้ทราบ หุ้นของบริษัทเบรกมิเนอรัลร่วงจาก 6,000 ล้านดอลลาร์ลงไปกองที่ 1,000 ดอลลาร์ภายในเวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น และอีก 6 เดือนต่อมาบริษัทก็ล้มละลาย ซึ่งจากการสอบสวนนั้นไม่มีใครรู้ หรือมีหลักฐานที่แน่ชัดว่าหุ้นส่วนของเดอ กุซมันนั้น รู้เห็นเรื่องการต้มตุ๋นครั้งนี้หรือไม่ นักธรณีวิทยาชาวดัตช์จอห์นเฟลเดอฮอฟและเดวิดวอลส์ CEO บริษัททำเหมืองจากแคนาดา พ้นผิดจากทุกข้อกล่าวหา และในส่วนของเดอ กุซมัน ถ้าหากเขายังมีชีวิตอยู่จริง เขาต้องขอบคุณแผนการอันเด็ดเดี่ยวของเขา ซึ่งจะทำให้เขามีเงินมากพอที่จะใช้ชีวิตปลีกวิเวกจากเงื้อมมือของกฎหมายได้ แต่ถ้าหากเขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็เป็นการชดใช้ด้วยชีวิตของเขาเอง เพื่อหนีปัญหาจากโลกใบนี้ บทสรุปส่งท้าย เมื่อสอบสวนคดีอยู่นานหลายตลบ กลับกลายเป็นว่าบริษัทเบรกมิเนอรัลคือคดีต้มตุ๋นมูลค่า 6,000 ล้านดอลลาร์ที่ไม่มีใครถูกลงโทษเลยแม้แต่คนเดียว และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุการณ์ต้มตุ๋นวอลสตรีทครั้งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ ถ้าข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาดหรือตกหล่นไปทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ และถ้าท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ความเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ